สวัสดีครับ ซื้ออีกแล้ววันนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมซื้อของมาใหม่อีกแล้วนะ จริงๆตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไม่รีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีคนรีวิวเยอะมากแล้วนะใน YouTube นะครับ แล้วก็จริงๆมันก็ออกมานานมากแล้วนะ แต่ว่ามีช่วงสองเดือนสองที่ผ่านมาเนี่ยครับ ราคาเจ้าตัวเนี้ยมันถูกมาก ถูกจนเหลือแค่ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆคิดดูว่า สองร้อยสามสิบ บาทเนี่ยได้ไมโครโฟนไร้สายนะ แล้วก็ที่เขารีวิวกันเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีการตัดสัญญาณรบกวนด้วยนะครับ เอ่อ ผมก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ แล้วผมจะรีวิวอีกดีไหมนะครับ เพราะว่าคนอื่นเนี่ย ยูทูบเบอร์ท่านอื่นท่านก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่พอลองมาคิดดู อ่ะ มันมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ผมอยากจะลองเปรียบเทียบนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นไมโครโฟนที่อยู่กับ headset นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะห่วยนะ พอผมถ่ายคลิปเสร็จเนี่ยผมก็ต้องเอา เอ่อ คลิปที่ได้นะครับ ไปปรับใน Adobe Premiere Pro นะครับ เพื่อปรับให้เสียงมันดีขึ้น แล้วก็ลดสัญญาณรบกวนต่างๆนะครับ ก็เสียเวลาประมาณนึงเลยนะฮะ ก็เลยลองจัดเจ้าตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวจะลองใช้สดๆเลย ลองดูซิว่ามันดีขึ้นไหม แล้วก็คลิปเสียงจากคลิปนี้เนี่ยที่เอาให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ผ่านการ process หรือว่าการปรับแต่งเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเสียงสดๆที่ถ่ายอาจจะคลิปแล้วก็อัพขึ้นให้เพื่อนๆเปรียบเทียบกันดูเลยก็แล้วกันนะครับ เสียงจากช่วงต้นคลิปเนี่ยก็เป็นเสียงจากไมค์ตัวเดิมที่ผมใช้นะ ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาด้วยนะ สำหรับ เอ่อ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการถ่ายคลิปนะครับ ก็คือผมใช้เจ้าตัว เอ่อ Samsung Galaxy เอส สิบ อี นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเก่าแล้วล่ะนะครับ แต่ว่างานวิดีโอเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้เป็นตัวถ่ายคลิปมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไมค์ที่ผมซื้อมาก็จะต้องเป็นไมโครโฟนที่ใช้กับ interface ที่เป็น Type C นะครับ ซึ่งผมก็จัดมาแบบเป็นรุ่น J สิบเอ็ด นะ คือไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็น J สิบเอ็ด กับ J สิบสาม นะครับ ถ้าเป็น J สิบเอ็ด ก็คือจะมีไมค์ตัวลูกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเป็น J สิบสาม ตัวนี้นะครับ ก็จะมีไมค์ที่เป็นตัวลูกเนี่ยสองตัวนะ ตอนแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะ จะเอา สิบเอ็ด หรือ สิบสาม ดี ก็มานั่งคิดดู เราคงไม่ได้ถ่ายคลิปที่เป็นคลิปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ก็เลยจัดมาแค่ตัวเดียว มันก็ถูกไปร้อยนึงเนี่ยนะครับ สองร้อยสามสิบ บาทถ้วนๆเลยนะ แต่พอมาคิดดูนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นตัว J สิบสาม เนี่ย มีลูกไมค์สองตัวเนี่ย ก็มีข้อดีนะ คือถ้าอัดคลิปที่ยาวมากๆนะครับ แล้วแบตมันหมดเนาะเราก็สามารถที่จะเอาอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งชาร์จอยู่เนี่ยมาใช้งานต่อไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเลือกซื้อเนี่ยก็เลือกซื้อให้เหมาะกับการใช้งานก็แล้วกันถ้าเพื่อนๆอัดคลิปยาวๆนะครับก็อาจจะเอาตัว J สิบสาม มาก็ได้นะเพื่อจะได้มีไมค์อีกตัวหนึ่งไว้สำรองนะครับเวลาที่เพื่อนๆแบตหมดนะอ่ะเดี๋ยวลองมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับดูจากกล่องภายนอกเนี่ยเดี๋ยวนี้สินค้าจากจีนนะครับเขา ออกแบบได้ค่อนข้างดีนะก็คือดูมีความน่าใช้อ่ะน่าซื้อนะครับดูแบบมินิมอลดีนะฮะ อ่ะลองแกะดูครับ อืม แพ็คมาดีเลยข้างในจะเป็นยังไง มาดูกันนะครับ ชึบ อืม ข้างในก็ค่อนข้างมาตรฐานเลยฮะดูดีนะ เออ แน่นมาเลยครับแน่นมาเลย อืมโอ้ดูมีน้ำหนักประมาณนึงนะครับ ดูตอนแรกนึกว่าจะเบาเบาหวิวเบาโหวงนะแต่ก็ไม่นะครับ มีน้ำหนักประมาณนึงนะครับ ก็เป็น Type C ชาร์จตรงนี้นะครับชาร์จตรงนี้แล้วก็ข้างในก็จะมีไมค์ตัวลูกสองตัวนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะที่ผมจัดเจ้าเจ้าไมค์ตัวนี้มาเนี่ยนะครับก็เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะฮะอุปกรณ์ยี่ห้อหนึ่งที่เป็นพวกอุปกรณ์กล้องแล้วก็อุปกรณ์ ไอ ที เนี่ยยี่ห้อชื่อ อ๋อ Ulanzi นะครับซึ่งเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างดีเลยนะ อุปกรณ์ที่เคยสั่งมาพวกขาจับกล้องต่างๆเนี่ยคุณภาพใช้ได้นะครับ เขามีโมเดลหนึ่งที่เหมือนกับเจ้าตัวนี้เลยเหมือนกับเจ้าตัว J สิบเอ็ด J สิบสาม เลยผมก็เลยแอบคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อมาแล้วมันเป็นตัวเดียวกันนะทำมาจากโรงงานเดียวกันแล้วคุณภาพใกล้เคียงกันนะก็เท่ากับว่าเราได้ได้ใช้ของเจ้าตัว Ulanzi ตัวนั้นเลยซึ่งก็คุ้มมากๆเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยยังขายอยู่ที่ เจ็ดแปดร้อย เลยนะครับ อืมมาดูไมค์ตัวลูกกัน อันนี้เป็นไมค์ตัวลูกนะครับ ก็มีคลิปนะเขียนตรงนี้ว่า wireless แล้วก็มีคลิปที่หนีบกับปกเสื้อ ตรงนี้เป็น มีหัวต่อ ยู เอส บี ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงตูดนี่เป็น จุด หน้าสัมผัสทองแดงนะครับน่าจะเอาไว้ชาร์จกับตัวเคสตัวนี้นะฮะโดยที่เขามีพลาสติกกั้นเป็นฉนวนมาไว้ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวส่งนะครับตัวส่งที่เสียบกับก้นของโทรศัพท์เนาะอันนี้ดูเบาครับ <laughs> ดูดูเหมือนไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยดูน่าจะมีชิปอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับตัวนี้ดูค่อนข้างอบอกตรงๆก็ดูก้องแก๊งอะนะฮะ แต่โดยภาพรวมก็โอเคสมราคาครับสมราคา สองร้อยสามสิบ นะ ได้ของมาสามชิ้นนี้นะครับ โอเคมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะลอง เปรียบเทียบเสียงกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ว่าแต่เจ้าตัวนี้เขามี ชาร์จแบตมาให้หรือยังนะ เดี๋ยวลองกดดูซิ โอเคนะครับ มีไฟขึ้นนะ ผมเชื่อว่าน่าจะมีแบตเตอรี่มาประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองกัน แล้วลองเปรียบเทียบกันดูนะ คลิปจากช่วงต้นมาจนถึงตอนนี้นะครับ เป็นเสียงจากไมค์ห่วยๆของผมเลยนะ เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกับตัวนี้กันว่าเสียงมันดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ
โอเคครับ ผมได้ลองเปลี่ยนไมค์แล้วนะครับ ก็คือได้เอาเจ้าตัวไมค์ J สิบเอ็ด หรือว่ารุ่น J สิบสาม เนี่ย เสียบเข้ากับ ยู เอส บี port Type C ที่อยู่ใต้เครื่อง เอส สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองเอาตัวลูกของมันเนี่ยมาเหน็บตรงบริเวณคอเสื้อนะ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ตอนนี้กำลังพูดผ่านไมค์ J สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงแล้วเป็นยังไงบ้าง เมื่อเปรียบเทียบกับ ไมค์ตัวเก่าที่ผมใช้อยู่นะครับ เสียงแตกต่างไหมครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าแตกต่างหรือเปล่า เพราะว่ายังคงอัดคลิปอยู่ในโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวพอเอาเข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คงจะได้ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเปรียบเทียบกันดูนะ เราก็ลองดูซิว่ามันคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวผมนะ สองร้อยสามสิบ ได้อะไรแบบนี้มาเนี่ย ได้แกะกล่องแล้วก็ได้ ได้ของเล่นมาอีกหนึ่งชิ้นเนี่ย ผมถือว่าคุ้มแล้วนะครับ คุ้มแล้วนะ โอเค ก็คลิปนี้จบสั้นๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูนะ คลิปที่เอาใส่เข้าไปเนี่ย จะไม่ได้ผ่านการปรับแต่งใดๆเลยนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะในช่วงต้นๆนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆมาด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อ่ะ แหม นึกว่าจะได้จบคลิปแบบเท่ๆแล้วนะครับ พอได้ฟังเสียงเท่านั้นแหละ ถึงกับต้องเอาคู่มือมากางดูนะ ว่าผมทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะครับ เออ เสียงมัน เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมว่ามันไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัวไมค์ของ headset ที่ผมใช้ตอนแรกนะครับ ก็เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้อาจจะ ไปกดตั้งอะไรตั้งค่าผิดหรือเปล่านะครับ ครั้งนี้น่าจะใช่แล้วล่ะนะ ถ้าเสียงมันไม่ดีก็คงเป็นเพราะว่าเจ้าไมค์ตัวนี้มันไม่ work แล้วล่ะนะครับ ก็ลอง test ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาให้มั่นใจนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคไหมครับ ถึงตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะได้คำตอบแล้วนะครับว่า ผมรู้สึกยังไงกับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะ และเพื่อนๆจะซื้อมันหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นจบคลิปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ